ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະສາວນາງຊິໄປດຳນາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະຊິມາຖ່າຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງຄືເກົ່າ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດມາຈັ່ງໃດ. ສາວນາງຊິໄປດຳນາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວນາງກະຖ່າຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງຄືເກົ່າ. ສາວນາງກະຊິຝາກໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ແມ່ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກທ່ານເນາະ ບໍ່ວ່າໃນປະເທດ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ທີ່ເຂົ້າຮັບຊົມ ແລະ ຕິດຕາມຄລິບຂອງສາວນາງ ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວນາງແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວນາງຊິເອົາລົດອອກແລ້ວຕອນນີ້ກັນ. ເຈັບຕີນເດ້ ຢຽບໄມ້ບານ ປັກຕີນ ແມ່ກໍແຈ ແມ່ກໍແຈຢູ່ໃສ? ປ້າ ຝົນຕົກວານນີ້ບໍ່ມີນ້ຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄືດຳແຫ້ງບາດນີ້ ດຳແຫ້ງ ບໍ່ມີນ້ຳ ບໍ່ມີນ້ຳມີໃນ ດຳແຫ້ງເລີຍ. ໂອ້ ສ່ຽວແຂກນ້ອຍດຳນາ. ບໍ່ມີນ້ຳມີໃນ. ກ້າກະໄດ້ເພິ່ນເສຍ ບໍ່ມີນ້ຳມີໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຫ້ງ ຝົນຕົກບັກແຮງໆ ບໍ່ມີເນາະ ບໍ່ມີນ້ຳ. ກ້າກໍງາມຢູ່ ແຕ່ມັນຫາກບໍ່ມີນ້ຳ.
เบิ่งนี่เป็นแบบนี้เบิ่งหันเป็นแบบนั้น โอ้ย ก็ว่าฝนตกบักแห้งๆน้ำไปซ้าย เอาละมาแม่ ทางนี้ปัดมีทางนั้นปัดซักลง มีน้ำมีในพ่อแม่พี่น้อง ดำเอาหัวไปก่อน ดำเอาหัวไปก่อน โอ้ เฮ็ดเป็นหูจิงดิ่งจังหล่องเลย <laughs> ฝนตกว่าบักแห้งๆนะ โอ้นางกันเพิ่นกระดำหน้าพง เสี่ยวทางนั้นมาลองเบิ่งดูฮะ ทางนั้นหันมีอยู่ทางนั้น แต่มันบ่หลาย เอ้าลงมานะแม่ ป้าเป็นคุณนายอยู่ฮะ บ่เบิ่งแน่เสี่ยวกระดำหน้าบ่
สบายดี
หน้าบูด คือหน้าบูดแห้งแท้ ดำหน้าเอาหัวไปก่อน
ก่อนไม่อยากจะเป็นคน หัวไปนี่แหละ
ไปซักลุงเอาพ่อแม่พี่น้องมันบ่มีน้ำ
เอาคนนึง
บ้านชาวนางฉันปัดแห้งกระโดดกระเรียโอ้ย ชาวนางคิดว่ามันจะมีน้ำพ่อแม่พี่น้องฝนตกแห้งวาน
เพราะมันสั้นคือดีเยอะ
จะเลยมืดมาอยู่มัน
น้อยมันวะยังบ่ฮอดยาม
เว้นหน้าเห็นตา <laughs> เอาหัวไปก่อน ทุบบังไว้ จะเกินแล้วกะนั่นแตกคักแล้วเนาะ
บ่ได้ลกแล้วว่านี่ว่าฝนสิบ่ตก มาแต่นั่นจักมาไม่บ่ตกโอ้ย
แห้งอะไรจนเมื่อก็บ่อยากได้วัน ถ้าให้เช่าก็บ่เช่าเอาแหละ
แห้งแล้วเบิ่งอยู่บ้านบัดมาเบิ่งอยู่นามันบ่มีนะ
ตกไปบ่มีน้ำ
ว่าแล้วมันแดดอะไรเนาะ มันบ่ทันอิ่มอันนี้ยังว่าบ่อนลองน้ำได้มีบ้านนั่นแทงโน้นเนี่ยบ่มี
ถ่ายหลายคนก็ถ่ายไปกิน
ถ้าบ่มีนะบ่แม่นบ่มีบ่กระตา แอวไปจอกเบิ่ง ยังไปจอกน้ำบ่มีแล้ว
บ่มีเขาตัดนะ ฝนตกแบบตกบ่มีน้ำนะ
มันบ่อิ่มมันแดดแห้ง
แดดหึ่งเลยเด้ แต่มันนำลงมาอีกในกว่านี้หันบ่มีดอก
เหลือแหละ
นาเขาอีเกตานี่ก็บ่มีน้ำบ่
แห้งไก่แล้วโนนเถลอนี่ คันแก้ทางเอามีผู้แหละเขาจะมี อยากแห้งเขาก็
<laughs> มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาดำนา <laughs> ดำนาแห้ง ดำนาบ่มีน้ำ โธ่ <laughs> โอ้โห อย่าแกว่งแห้งหลายลูก จับกล้องหัน เขาเบิ่งแล้วเขาวินหัว จำตมเลยพ่อแม่พี่น้อง นางหากะมามื้อนี้แหละ เพราะว่าสนางก็ยากเวียกเนาะ นางก็บ่มา เขาดำมาแต่พุ่นฮอดพี้เลย โอ้ย มาจ้ำใส่แต่หน้า นางขาหันขานี่ แม่พี่น้องเอ้ย ชีวิต นางหากะมาดำมื้อนี้ เบิดแล้ว
เพิ่นยังบ่เห็นดอก
มัดก้ากับบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แม่แต่ก้ามันยาว นาง มาเด้อ มาเด้อ
โอ้
ให้แขกน้อยเพิ่นจับให้ เพิ่นหักบ่เว้า พ่อแม่พี่น้อง เว้าบ่เป็น ให้เพิ่นจับกล้องให้ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาจะนั่งไปทางใดมาดำนาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ผู้ไปถ่ายเอาผู้สาวปิดหน้าปิดตา นี่ใกล้สิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง ปู ลูกของน้องชายเพิ่นเบิ่งแน่มาเลี้ยงกี่ต้มแล้วเบีย สบายดีดูฮะ เอออันนี้ฮะเป็นนะสบายดีป่ะ ไปกี่ต้มแล้วพ่อแม่พี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว แล้ว เก็บเอาหัว ลินหันเลยเด้อเจ้าหันเด้อ เจ้าคือประดำนาแน่
ดำหน้าเลยเวีย
ดำนาไว้ไว้
เวียมาดำหน้าเร็ว
ดำนาน้ำป้าไว้ไว้ เฮ้ย บายบายกล้องดูฮะ เดี๋ยว บายบายใส่กล้องดูฮะ พูดโทรศัพท์ป้าคณะ บ๊ายบายว่ะ เอิ้นดูฮะมาเด้อมาดำนาเด้อว่ะ
ดำหน้าเด้อ
ดำนาน้ำน้องเบียเด้อ เอิ้นดูฮะ เดี๋ยว เด้อมาเด้อ บ่พอแล้วเนาะ เบิ่งคือน้อยเดียวฮะคือบ่พอจะเถื่อนเนาะ
หยุดก่อน
แบบนี้แล้วปีนั่น
ผู้มัดผู้กามัดกาลูดมือซ้ำ ไป ไว้ไว้บัดแห้งไว้
มึง อีไรใส่มันเป็นคิ้ว
แล้วแล้วหักก้าบ่พอพ่อแม่พี่น้อง
ช่างมันเสือกเขาแค่เบ๋
มีผู้จับกล้องสนางเลยตั้งไว้ ป้าเจ้าคือลิ้นคักแท้ มา หาเก็บหอยไว้ลงไว้ ฮะ ฮะ บ่เมื่อบ่นำป้า ฮะ เฮ้ย ผู้ไปหาเก็บไป หาเก็บเอาไป อ้วนไปขาย
อ้วนหาเฮ็ด
โอ้ย
เดี๋ยวไปหาเฮ็ด
อ้วนไปโลกก้า
อ้วนไปลูกก้าไถ
เพิ่งนี้ผมนี่เป็นยังจะบ่มัดเบิดนี่ฮะ คือบ่มัดเบิด
หอยเด้
ฮะ
หอยเด้
ไปหาผู้
ไปหาย
อันเด็ดจ้ะ ไป เก็บ เก็บมา ได้ก็น้องบลายก็บ่ออกเชื่อ คือบ่เก็บเอา
ไข่หอย
จ้าบ่พอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะบลายก็บ่พอจักเทื่อ ลกมาบ่ได้ก็ยังบ่พออยู่
อุ้ยหอย
กาลกใหม่เขียวงาม
หอย
เอาแล้วเอาลูก
หอย หอยอันนี้หอย
เอาลูกเอาลูก เก็บถือป้าดำนาก่อนลูก
เอาค่ะเอา
ป้าดำนาก่อน
กำหนึ่งก็เอา
ไปหาเก็บ
นี่เบี้ยหอยนี่
เอาไป ป้าหาเก็บไว้แล้วเก็บ แล้วป้าจะดำนา
เอาเร็ว เอาพี่เอาหอย มาพี่ ย่างมาพี่ ไว้ พี่อย่าได้ เบี้ยหนักมา มีหอย เออเก็บเอา อ่ะดำหน้าเร็ว อ่ะ เอาเบียร์ ดำหน้า เออปักลง หอย หอย หอยหอยเสร็จ
ดูเหี่ยวแล้ว
นี่หอยหน่อยใหญ่นี่มาเอา
เก็บไว้ให้ป้าเด้อ เก็บไว้ให้ป้าเด้อ
นี่ตัวนี้ข้างหลังนี่ ไป
ยางถือไว้แต่นางเด้อ ยางถือไว้ให้บ้าน ถือไว้แล้วป้าดำนานี่เบิ่งเบิ่ง ดำนาแล้วเลย เบิ่ง
ป้าเอาหมอเอา
ป้า ไหลนางถือแล้วป้ายังถือดำนา
ทิมทิมจ้ะ อุ้ยหอย หอยด้วยจ้ะ ยี่ บ้า
อย่า อย่าดื้อ
อุ้ยหอยหอย หอย
จักนาทีแหละค่ะ
นี่
บางกลางนาที
อุ้ยหอย หอย
อีนางถือไว้ก่อนป้าทำนะ
7
ฮะ
8 นาทีแล้ว
คือปกดไปเลย กดรถ
แล้วเจ้ากะลิ้วเอา ตอนดำนานี่นะ
กดละ กดนะกดกลาง <laughs> แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไปหนึ่ง
หายนี่หันแล้วแล้ว ยังหายใหม่หักไปได้มันบ่ค่อยมีน้ำ
โอ้ย
ว่าตัวเพิ่นหวานใหม่ก็คือสิห่างอีกอันนี้
โยว่าชุดที่แล้วนี่ ชี่ชอบ ที่ชอบใช่หาเป่าหาตา
ปูเบิ่งแน่เมื่อกี้อ่องอันดึงขึ้นแม่ เอ้ย
โชว์ก้นนะ ลูกขายหันขายนี่มึงขายก้น
<laughs> โอ้ <laughs> เปื้อนหมด <laughs> บ่มีน้ำพ่อแม่พี่น้อง
ตานั่นไว้เอ้ยตาเช้าฮะตาน้ำนะ
บ่มีน้ำ
โลกก้นเด้อ มีอยู่ให้มนนั่นนะเนาะ
ลกกาต่อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ดำนาได้ให้เดียว นางสิลกกาต่อ มันคือขาด
อีฮุกกูนี่เบียร์
มันขาด ลกก็บ่ได้หลายพ่อแม่พี่น้อง ก็มันอยากลกยากแน่ นะ ขึ้นแล้วเพราะว่ามันเถียงดีทางนั้นก็มี จุกอีกจุกอีก มันอันนั้นแหละชะนางก็ได้ มัน 11 โมงปลายแล้วพ่อแม่พี่น้องมันอยากขาด ก็ได้ มันก็เลยลกได้ชำนี้เลย โดนละจุกสองจุกน้ำมันก็บ่อยากหลายนะ พ่อแม่พี่น้องชะนางกาเมื่อแล้วมันค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้อง ยามแลงอยู่ทางถนนเนาะเพราะว่าชาวนางก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนชาวนางลกกาเพราะว่ามัน ฝนก็ยิ้มยับยิ้มยับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ชาวนางก็สินะ ได้เมื่อแล้วขึ้นมาฮอดถึงแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็มันก็สิเสียงก็สิดังแน่เพราะว่ามันอยู่แคมทาง นางก็ ຊິຝາກຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ແມ່ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍແບບວ່າສາວນາງກໍມາດຳນາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວນາງກໍຊິຝາກຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ແມ່ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກໆທ່ານ ບໍ່ວ່າໃນປະເທດ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ທີ່ເຂົ້າຮັບຊົມ ແລະ ຕິດຕາມຄລິບຂອງສາວນາງ ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວນາງແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ສາວນາງກໍຊິຂໍຈົບໄວ້ຊ່ຳນີ້ ກໍຖ້າຕິດຕາມອີກຄລິບໜ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າສາວນາງຊິໄປທາງໃດມາທາງໃດ ສາວນາງກໍຊິຖ່າຍຄືເກົ່າ. ຫາກກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າສາວນາງກໍໄດ້ດຳນາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຊິມາດຳນາໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ກໍເພາະວ່າມັນກໍຊິໄປໃສມາໃສກໍຍາກແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ຝຣັ່ງມາແຫຼະ ກໍຕົກອີກ ແປກໆ ມັນກໍຕົກແບບຕົກບໍ່ແຮງແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຊັ້ນສາວນາງກໍຊິຂໍຈົບໄວ້ແລ້ວຄລິບນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວນາງຊິລາໄປແລ້ວເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ເດີ່ນເພິ່ນມັນກວ້າງເນາະ. ນາງຂໍລາໄປແລ້ວຄລິບນີ້. ສະບາຍດີ.